สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Amazon Prime ให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า There's Something Wrong with the Children เป็นเรื่องราวของสองครอบครัวนะครับที่เข้าไปเที่ยวพักผ่อนในป่า พวกเขาเดินสำรวจไปจนไปเจอกับซากปรักหักพังโบราณแห่งหนึ่ง แต่ทว่าพอกลับออกมาพวกเด็กๆที่ไปด้วยเหมือนมีบางอย่างผิดแปลกไป แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไงและทึกขนาดไหน ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่กระท่อมในป่ากลางดึก มีคู่รักสองคู่นะครับที่ได้นัดมาเที่ยวพักผ่อนกันในวันหยุด คู่แรกเป็นครอบครัวของเอลลี่กับโทมัส พวกเขามีลูกอยู่ด้วยกันสองคน คือลูซี่กับสเปนเซอร์ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นคู่ของเบนและมาร์กาเร็ต พวกเขาได้นั่งดื่มแล้วก็พูดคุยกันตามประสาเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน และดูเหมือนว่าตอนนี้พายุกำลังจะเข้า นั่นก็เลยทำให้เอลลี่กับโทมัสและลูกๆ ได้ขอตัวกลับไปที่กระท่อมของพวกเขาก่อน แล้วเช้าวันต่อมา พวกเขาก็ได้พากันเดินสำรวจป่าแถวๆนั้นนะครับ จนได้มาพบกับสถานที่แปลกๆที่เป็นซากปรักหักพัง มันเหมือนมีใครเคยมาสร้างเอาไว้ เบนก็เลยอาสาเข้าไปสำรวจก่อน แต่เอลลี่นะครับ เธอไม่อยากจะเข้าไปเพราะว่าเธอกลัว แต่สุดท้ายเธอก็ยอมเข้ามาด้วย โดยข้างในนี้นะครับ มันก็เหมือนอุโมงค์ใต้ดิน มีทางเดินอยู่หลายทาง ซึ่งถ้าไม่ระวังอาจจะหลงทางก็ได้ พวกเขาได้พูดคุยกันว่าที่นี้อาจจะเป็นป้อมทหารเก่า หรือไม่ก็บริษัทค้าขนสัตว์ก็ได้ แล้วอยู่ๆนะครับ ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของพวกเด็กๆ พวกผู้ใหญ่ก็เลยวิ่งตามไปดู แล้วก็ได้เห็นลูซี่กับสเปนเซอร์ ที่ได้พบกับซากแมลงยักษ์ที่ตายไปแล้ว แม่ก็บอกให้พวกเด็กๆทิ้งมันไปซะ โดยสถานที่นี้ก็ประหลาดมากนะครับ ทุกอย่างในนี้ดูผิดแปลกไปหมด ทุกคนได้เดินสำรวจต่อมาเรื่อยๆ แล้วก็ได้พบกับหลุมประหลาดปริศนาที่ลึกมากๆ เบนได้โยนก้อนหินลงไปในหลุมนั้นนะครับ ก่อนที่พวกเด็กๆจะมองเห็นแสงประหลาดที่ส่องแสงออกมา แต่พวกผู้ใหญ่นั้นมองไม่เห็นแสงนั้น จากนั้นลูซี่และสเปนเซอร์ก็มีอาการเลือดกำเดาไหลออกมาด้วย แล้วเบนนะครับที่เห็นว่าพวกเด็กๆเริ่มอาการไม่ค่อยดีแล้ว ก็เลยพากันกลับออกมาที่บ้านพัก แล้วตกดึกของวันนั้น ทุกคนก็ได้มานั่งล้อมรอบกองไฟ พวกเขาได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เจอ แล้วเบนก็เห็นว่าสเปนเซอร์นะครับกำลังเล่นไม้ปีศาจแต่สเปนเซอร์ก็เล่นไม่ได้เรื่องเลย เขาก็เลยเข้าไปสอน ซึ่งเบนก็เล่นมันได้อย่างชำนาญมาก และที่โต๊ะอาหาร พวกเด็กๆก็ได้พูดอะไรกันแปลกๆ พวกเธอบอกว่าอยากจะกลับเข้าไปในป่านั้นอีกครั้ง เข้าไปในถ้ำที่ส่องแสงนั้น แถมยังทำเสียงขู่เหมือนกับพวกแมลงอีก มาร์กาเร็ตก็เลยอาสานะครับให้เด็กๆนอนที่บ้านพักของเธอ เพื่อให้เอลลี่กับโทมัสได้พักผ่อนกันบ้าง แล้วพอส่งเด็กๆเข้านอนเสร็จแล้ว มาร์กาเร็ตก็ออกมานั่งกับเบนที่ด้านนอก เธอบอกกับเบนว่าฉันน่ะชอบสถานที่นี้มาก ฉันเหมือนกำลังถูกเชื่อมต่อกับพวกมัน ฉันรู้สึกผูกพัน ไม่ว่าจะเป็นกองไฟ ต้นไม้หรือว่าแมลงเหล่านี้ พูดไปพูดมานะครับเบนก็เริ่มมีอารมณ์ ก็เลยชวนมาร์กาเร็ตมามีอะไรกัน ท่ามกลางป่าและแมลง ก่อนที่ภาพจะได้ตัดมาที่เช้าอีกวันหนึ่ง มาร์กาเร็ตนะครับได้เดินไปปลุกพวกเด็กๆที่ห้อง แต่ก็ไม่พบใครนอนอยู่เลย เธอเดินไปถามเบน แต่เบนก็ไม่รู้เหมือนกัน แถมรองเท้าของพวกเด็กก็ยังหายไปอีก ตอนนี้มาร์กาเร็ตและเบนเริ่มกังวลแล้วนะครับ เพราะถ้าพวกเด็กๆเดินเข้าไปในป่าอีกครั้งแบบที่บอกเอาไว้เมื่อคืน นี่ก็คงจะแย่มาก เบนก็เลยรีบตามเข้าไปในป่านะครับ จนมาถึงซากปรักหักพังที่เจอเมื่อต้นเรื่อง แล้วเขาก็ได้เจอกับลูซี่และสเปนเซอร์อยู่ในนั้น ทั้งคู่ยืนนิ่งอยู่ที่หน้าหลุมประหลาดนั้นด้วย เบนพยายามห้ามนะครับว่าอย่ากระโดดลงไปนะ พวกเด็กๆได้หันมามองเขา ก่อนที่จะกระโดดลงไปเบื้องล่างพร้อมกัน เบนก็ตกใจมากนะครับว่านี้มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้น ตอนนั้นก็ได้มีโทรศัพท์เรียกเข้ามาจากมาร์กาเร็ต เบนรับสายแต่ไม่กล้าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แฟนสาวฟัง ที่เห็นพวกเด็กๆกระโดดลงไปในหลุมประหลาดนั้น ต่อมาขณะที่มาร์กาเร็ตกำลังพูดคุยโทรศัพท์อยู่ จู่ๆลูซี่กับสเปนเซอร์นะครับก็ได้วิ่งออกมาจากบ้าน เบนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขามองเด็กทั้งสองคนด้วยความประหลาดใจ ก่อนจะขอตัวไปล้างหน้าเพื่อตั้งสติ แล้วลูซี่นะครับก็ได้โผล่ออกมา มันทำให้เบนตกใจมาก ลูซี่บอกกับเขาว่าพวกเราอยากจะเล่นเกมด้วย จากนั้นสเปนเซอร์ก็ได้มาเคาะหน้าต่างแล้วก็ได้วาดรูปคนตายเบนนั้นเริ่มรู้ตัวแล้วนะครับว่านี่มันไม่ใช่เรื่องปกติซะแล้ว พวกเด็กๆมีนิสัยเปลี่ยนไปเหมือนไม่ใช่ตัวของตัวเอง ลูซี่ได้หยิบเบียร์ขึ้นมาเปิดแล้วก็เทใส่แก้วอย่างช่ำชอง แล้วก็ยื่นแก้วนั้นให้โทมัส ส่วนสเปนเซอร์ก็โชว์ยานที่อยู่ในมือให้เบนดู เบนนั้นปัดแก้วนั้นทิ้งนะครับ ก่อนจะบอกกับทุกคนว่าเมื่อเช้าเขาได้เห็นพวกเด็กๆกระโดดลงไปในหลุมนั้น พวกเธอน่าจะตายไปแล้วด้วยซ้ำเอลลี่ก็เลยบอกให้เด็กๆเข้าไปในบ้านก่อน จากนั้นพวกผู้ใหญ่ก็เริ่มทะเลาะกันทันที โทมัสกับเอลลี่ได้ต่อว่าเบนกับมาร์กาเร็ตว่าปล่อยให้ลูกๆของเขาไปที่แบบนั้นได้ยังไง แถมยังพูดถึงปัญหาสุขภาพจิตของเบนที่ต้องกินยาอยู่เป็นประจำอีก คือเบนนะครับเขาเป็นโรคทางจิตอยู่ ชอบเห็นภาพหลอนแล้วก็ต้องกินยาเพื่อรักษาอาการอยู่ เอลลี่ก็ได้พูดขึ้นว่ามาร์กาเร็ตเธอยังไม่เคยมีลูก ก็เลยยังไม่เข้าใจถึงความรับผิดชอบแล้วพวกเขาก็ทะเลาะกันบานปลายใหญ่โตนะครับ ถึงขั้นที่มาร์กาเร็ตอ่ะได้เข้าไปตบหน้าของเอลลี่ เอลลี่ก็ไม่ได้พูดอะไรก่อนจะเดินหนีไป เบนที่ตอนนี้เครียดจัดนะครับ เขาได้กินยากล่อมประสาทของตัวเอง จากนั้นลูซี่กับสเปนเซอร์ก็ได้โผล่มา เด็กสาวได้พูดปั่นประสาทเบน ส่วนสเปนเซอร์ก็ได้หยิบพลั่วมาตีเขา เบนนะครับก็พยายามแย่งพลั่วจากเด็กชายมาก่อนจะพลาด ใช้พลั่วแทงสเปนเซอร์จนแน่นิ่งไป จากนั้นพ่อแม่ของเด็กๆก็ได้เข้ามาเห็นเข้าเอลลี่พยายามปั๊มหัวใจลูกของเธอ แต่ว่ามันก็สายไปแล้วนะครับ เพราะตอนนี้สเปนเซอร์ได้เสียชีวิตแล้ว โทมัสนั้นโกรธมาก เขาไปต่อว่าเบน เบนก็พยายามบอกว่าเขาไม่ได้ทำ นี่ไม่ใช่ความผิดของเขา เอลลี่ที่ตอนนี้เสียใจมาก เขาก็เลยไล่เบนให้ออกจากบ้านไป ส่วนมาร์กาเร็ตก็ได้โทรแจ้งตำรวจว่ามีคนเสียชีวิต เธอแทบไม่อยากเชื่อว่าเบนจะทำเรื่องแบบนี้ เบนได้แอบโทรหาเธอและอธิบายให้เธอฟังว่าเขาไม่ได้บ้าหรือว่าเสียสติ เรื่องทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อพวกเราได้เข้าไปที่ซากปรักหักพังแห่งนั้น สถานที่ที่มีแสงส่องมาจากหลุมเบื้องล่าง พวกเด็กๆกระโดดลงไป และเหมือนมีอะไรบางอย่างเข้ามาแทนที่เด็กพวกนั้น ถ้ามาร์กาเร็ตไม่เชื่อ เขาจะพาเธอไปดูที่หลุมนั้นเอง แต่ว่าพอมาถึงนะครับ พวกเขากลับไม่เจออะไรอยู่ในหลุมนั้นเลย เบนพยายามบอกว่ามันมีจริง เขาเห็นมันมากับตา มาร์กาเร็ตก็เลยบอกให้เขาว่าหยุดได้แล้ว แต่เบนก็รู้ตัวดีนะครับ ว่าเขาได้เห็นอะไร เขาก็เลยขอตัวอยู่ที่นี่คนเดียวสักพัก และปล่อยให้มาร์กาเร็ตเดินกลับบ้านเพียงคนเดียว แต่ว่าก่อนจะถึงบ้าน เธอก็ได้เจอกับลูซี่ ลูซี่ได้ดึงแขนมาร์กาเร็ตมาเล่นด้วยกัน โทมัสที่เห็นทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน ก็เลยรีบเดินมาบอกให้มาร์กาเร็ตออกไปให้พ้นจากลูกของเขา ส่วนเบนที่ตอนนี้นั่งอยู่ข้างหลุมนะครับ เขาก็ได้พบกับแสงที่ส่องมาจากในหลุมนั้น ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาภายในบ้าน แล้วจู่ๆนะครับ สเปนเซอร์ก็ได้ฟื้นขึ้นมา และก็ได้จับตัวเอลลี่ไป มาร์กาเร็ตที่เข้ามาในบ้านแล้วไม่เห็นใคร ก็เลยรีบออกตามหาจนไปเจอกับเอลลี่ ที่ร่างของเธอเต็มไปด้วยเลือด แล้วสักพักเอลลี่ก็ได้สิ้นใจไป แล้วพอมาร์กาเร็ตเหลือบไปเห็นสเปนเซอร์ที่เดินออกมา ก็เลยถามเด็กชายไปว่า เธอทำอะไรกับแม่ของเธอ มาร์กาเร็ตสัมผัสได้ว่านี่ไม่ใช่สเปนเซอร์ เด็กชายคนที่เธอคุ้นเคย เธอก็เลยรีบวิ่งหนีไปหาที่ซ่อนนะครับ ต่อมาลูซี่ได้เข้ามาในบ้าน พวกเด็กๆออกตามหามาร์กาเร็ตไปจนทั่ว มาร์กาเร็ตวิ่งหนีออกมานอกบ้าน จนได้ไปเจอกับตำรวจที่เธอโทรแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้ เธอบอกตำรวจให้รีบหนีออกไปจากบ้านหลังนี้ทันที แต่ตำรวจสาวคนนั้นนะครับ ได้ขอเข้าไปตรวจดูในบ้านก่อน จากนั้นเธอก็ถูกลูซี่ฆ่าตายอย่างเลือดเย็น มาร์กาเร็ตที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งมาที่โรงเก็บรถของเธอ แล้วก็ได้เข้าไปแอบใต้ท้องรถ เด็กทั้งสองคนได้เดินวนเวียนอยู่รอบรถอยู่ ตอนนั้นเองก็มีเสียงเพลงดังขึ้นมาจากในบ้าน พวกเด็กก็เลยวิ่งเข้าไป มาร์กาเร็ตก็เลยใช้จังหวะนี้นะครับ รีบสตาร์ทรถเพื่อจะหนี ขณะที่กำลังจะขับรถออกไป เธอก็ได้เจอกับเบนที่กำลังเดินเข้าไปในบ้าน มาร์กาเร็ตก็เลยจอดรถแล้ววิ่งกลับมากอดเบนเอาไว้ เธอบอกว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยคือความจริง ตอนนี้ฉันเชื่อคุณทุกอย่างแล้ว พวกเรารีบหนีจากที่นี่กันไปเถอะ แต่เบนนะครับ ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนไปแล้วเหมือนกัน หลังจากที่ได้เห็นแสงสว่างที่หลุมนั้น เขาก็เลยชวนแฟนสาวให้ไปมองแสงสว่างที่หลุมนั้นด้วยกัน และเขาก็คิดจะลงหลักปักฐานที่นี่ด้วย พวกเราอ่ะควรเริ่มต้นครอบครัวกันได้แล้ว แต่มาร์กาเร็ตเธอก็ไม่สนใจเลยนะครับ ตอนนี้เธออยากจะไปจากที่นี่ เพราะเด็กพวกนั้นได้ฆ่าเอลลี่และก็ตำรวจสาว แถมโทมัสก็ยังหายตัวไปอีก เบนก็บอกว่าพวกนั้นน่ะยังเด็ก เราสอนพวกเขาได้ และเราก็สามารถอยู่ด้วยกันได้จากนั้นเบนก็พยายามจับตัวมาร์กาเร็ตเอาไว้ มาร์กาเร็ตก็ต่อสู้กลับนะครับ เธอเอามีดฟันเข้าไปที่ไหล่ของเบน แล้วก็ได้วิ่งหนีออกมาข้างนอก ก่อนที่เธอจะสะดุดล้มจากกับดักของพวกเด็กๆจนหมดสติไป พอฟื้นขึ้นมา พวกเด็กๆได้พาเธอมาที่ซากปรักหักพัง โดยที่ข้างๆของเธอก็มีศพของตำรวจสาวอยู่ พวกเด็กๆเอาศพของตำรวจโยนลงไปในหลุมนั้น ก่อนที่จะมีแสงสีเขียวส่องออกมา พวกเธอยืนมองแสงนั้น มาร์กาเร็ตก็เลยใช้จังหวะนี้นะครับ ผลักเด็กทั้งสองคนตกลงไปด้านล่าง แล้วเธอก็ออกจากป่ามาด้วยร่างกายที่สะบักสะบอม ก่อนจะพบกับเบนที่มาดักรอเธออยู่แล้ว เบนเดินตรงเข้าไปจะทำร้ายเธอ แล้วโทมัสที่หายตัวไปนะครับก็ได้โผล่เข้ามาขวางเอาไว้ โทมัสบอกให้มาร์กาเร็ตนั้นรีบหนีไป ก่อนที่เขาจะเข้าไปต่อสู้กับเบน ส่วนมาร์กาเร็ตก็ได้ขับรถออกจากป่าคนเดียว เธอขับรถออกมาได้สักพักก็จอดรถแล้วก็ร้องไห้ออกมา แต่ไม่นานสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเบน ลูซี่ และสเปนเซอร์ เดินออกมาอยู่กลางถนน ทั้งสามคนยืนจ้องมาที่เธอนะครับ มาร์กาเร็ตตัดสินใจขับรถพุ่งชนทั้งสามคนโดยไม่ลังเล แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป สี่จุดเก้า คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ